สวัสดีครับวันนี้มีอาการด้านใดมาคือบ้านกัวซาแก้ไขนะครับ
เอานี่มาเจ็บหลังเจ็บ เจ็บเข่าแล้วก็เจ็บไหล่ครับ
อ๋อไปก็คือเป็นมาหลายปีเลยเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ไต อ่าอาการเจ็บหลังอ่าเป็นมากี่เดือนกี่ปี
เจ็บหลังนี่เป็นประมาณสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนหัวไหล่แล้วครับผม
อะไรประมาณห้าหกเดือนครับ
อ่าแล้วหัวเข่าแล้วครับกี่เดือน
ของเขาในประมาณสามปีแล้วครับ
สามปีเลยอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือทราบข่าวจากบ้านกัวซามีคนตีเปิ่นบอกบุญขึ้นมาเนาะ
ครับ
อ่าก็เลยพอทราบข่าวปุ๊บกับบลีล้อเนาะเพราะเขาเป็นคนไปชอบกินยาไปชอบฉีดยาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยมาให้บ้านกัวซาแก้ไขร่างกายอ่าแล้วประเดี๋ยวนี้อาการทั้งหมดทั้งมวลอ่าบ้านกัวซามียาให้กินเนาะอ่าแล้วก็ได้อ่าปรับสมดุลร่างกายแบบองค์รวมคืออาการหัวไหล่จากร้อยเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
เจ็ดสิบครับ
อ่าอาการของเอวแล้วครับดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
แปดสิบครับ
อาการของหัวเข่าแล้วครับผมที่เป็นมาหลายปีนี่
แปดสิบครับ
ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นซาติบใจยาบ่เพิ่มโรคเป็นตีหน้าพึงพอใจก็ครับ
ครับผม
อ่าก็เนาะแต่เป็นซาติบใจยาบ่เพิ่มโรคซึ่งใจเวลากับบ่เหมือนเนาะ
ครับ
อ่าลำเดียวนี่คือมันโล่งโล่งจะได้ฟังหัวไหล่เป็นจะได้ฟังครับ
อะไรครับว่าโล่งครับก็พอครับเหมือนทุกครั้งครับ
อ๋อแล้วแอลแล้วเป็นจะได้ฟังอ่าลองทำมือพอละ
เนี่ยให้รู้สึกโล่งแล้วครับ
โล่งบิดไปจะอีเป็นได้ฟัง
บาดเจ็บแล้วครับ
กุเตียบิดแล้วเจ็บก็ครับ
ดูแต่นี้บาดเจ็บครับ
อ่าแล้วหัวเข่าแล้วครับดีจะได้ครับลองเล่าสู่กันฟังกันครับ
หัวเข่านี่ครับเตียให้ยกอีดังก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บแต่ตอนนี้ก็พอดังแล้วครับ
อ่าแล้วก็
เงียบไปแล้วครับ แล้วก็บปวดด้วยครับ
อ๋อบ่บ่ปอดังแล้วก็บ่ปวดตัวเนาะเจ้าเนาะเจ้าเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเป็นซาติบ่ใจยาบ่เพิ่มโรคเนาะ
ครับ
อ่าเขาได้รับบอกบุญมาเขาก็ส่งบุญต่อผ่านในคลิปนี้เนาะอ่าจะได้กับฝากน้องเชิญชวนพี่น้องเจ้าหมู่ผ่านในคลิปนี้ตัวครับผมฝากเชิญชวนกัน
ครับจะได้ก็มา ลองมาครับคนใดที่ไปหาหมอแล้วมาหายให้มาหาบ้านกัวซานะครับรับรองว่าหายแน่นอนครับผม
ครับผมจะได้ก็ขอขอบคุณต้นคลิปต้นนี้มากๆเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหากท่านใดที่มีอาการต่างๆเนาะอ่าอุ้ยง่ายก็คือคอเสื่อมปวดแขนปวดขาปวดเอวเป็นกระดูกทับเส้นเป็นเข่าเสื่อมเนาะ
ครับ
อ่าหรือว่าอาการต่างๆก็ขอให้ท่านอ่านในใจที่เขียนแนบไปในเพจแต่ละเพจที่ว่าได้แชร์ลิงก์ไปเนาะให้อ่านตัวอักษรแรกจนถึงตัวอักษรสุดท้ายอาจะมีตียูเบอร์โทรศัพท์อยู่ในห้านพร้อมเนาะเจ้าเนาะอ่าก็เพราะฉะนั้นก็คือขอบคุณต้นคลิปต้นนี้มากๆที่ดีแล้วบอกต่อเนาะเจ้าเนาะจุดพิกัดของบ้านกัวซาอยู่บ้านแม่กาหัวทุ่งตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอยู่ติดถนนสายลักสายเอเชียหาง่ายอยู่ข้างร้านฟูแสงวัสดุเนาะ
ครับ
หากท่านใดจะมาก็คือโทรมาล่วงหน้าก่อนเนาะเจ้าเนาะอ่าไปก็เพื่อความสะดวกของท่านเองเนาะบางครั้งก็คิวยาวเนาะอ่าบางครั้งเจ้ากับมีธุระปะปังบ่ได้เปิดบ่ได้อยู่บ้านนี่นะเจ้าเนาะอ่าก็แต่กรุณาโทรมาจองคิวก่อนเนาะเจ้าเนาะเจ้าอ่าจะได้ก็ขอขอบคุณต้นคลิปต้นนี้มากๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ